เพราะคิดถึงจึงมาหาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเฒ่าได้เดินทางมาหาเหลนน้อยแล้วเด้ เหลนน้อยผู้นี้ก็เป็นผู้ที่สองของบ้านค่ะพี่น้องค่ะ บู๊ย น้องขุนเขากับพยศคักพุ้นน่ะ เบิ่งดูล่ะ ไห้โซไปหนึ่งกรุ๊ปเลยนะคะ <laughs> พี่น้องค่ะ บ่แม่นหยังดอกที่ไห้นี่ อากาศฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ลูกข่อยไห้อยู่เบิดมื้อค่ะ มื้อนี้ก็มากับยายเนาะ พุ้นน่ะ แม่ข่อยก็มานำค่ะพี่น้อง พ่อลุงก็มานำ ผูกแขนเรียบร้อยแล้ว สาวนุ่นก็ไปปั๊มนมเนาะ บาดนี้ยายก็เป็นผู้กวยหลานถ่าเด้ค่ะ ยายมาเห็นหลานน้อยยิ้มบ่เซาจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นละว่าคือบ่าวเปาคัก เพิ่นว่า ปานนั้นบ่าวเปาก็มาเถียงข่อยอยู่ จักว่าเอาหม่องใดมาคือข่อยเนาะ มันก็คือแม่คักๆ พะนะ ยังบ่ยอมรับความจริงว่าน้องขุนเขาคือเจ้าของอยู่ ข่อยละนายพี่น้อง ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเนาะค่ะ เมนูเช้ามื้อนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้ค่ะ แล้วก็จะมีหมกอิหยัง หมกเขียด หมกกบ โอ้ย อิหยัง ต้มปลา โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้แม่ย่า โอ้ แม่ย่าว่าซั่น เว้าผิดเด้อบาดนี้ บาดนี้ยายของข่อยก็ลงไปเล่นท่งนา บาดนี้ไปพ้อแหบ่าวเปา บ่าวเปาก็ถิ่มแหไว้หั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้เพิ่นก็แบกขึ้นมา ข่อยละงึดหลาย แบกขึ้นมาได้จั่งใดว่าซั่นดอก โอ้ย เก่งคักว่าซั่นดอก แบกขึ้นมา มาปลดออก แต่ว่าคนละดวงกับอันนี้เด้อค่ะ แหดวงนี่บ่แม่นแหเจ้าของค่ะ แหผู้ใดอีกบุ อันนี้ไปเอามาแต่ไสอีกบุ บ่าวเปา <laughs> เลี้ยงปลาแต่ว่าบ่มีแห ข่อยละงึดหลาย เบิ่งหว่านแหก็บ่แตก กองเชียร์นี่นั่งเกาหัวยอกๆ เลย <laughs> เทิงหัวขวัญ โอ้ย ขายหน้าขายตาอีหลี บ่าวเปาจักเฮ็ดหยังข่อยว่า <laughs> ไคแน่แต่มันแม่นปลาเลี้ยงเนาะพี่น้องคะ หว่านขึ้นแล้วบัดนี้ก็ได้ปลาอยู่สองโต ข่อยละงึดหลาย แถมมีการมาจ่มให้ข่อยอีกว่า อุ้ย ตั้งแต่ข่อยบ่อาบน้ำก็บ่บอกข่อยหว่านเนาะพะนะ อันนี้ข่อยอาบน้ำแต่งโตแบบหล่อแล้วก็มาใส่ข่อยลงน้ำพะนะ โอ้ย ข่อยหัวจะปวด ข่อยเลยว่า หล่อแล้วบ่ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ <laughs> แล้วก็ส่งสายตาใส่ข่อยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง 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 คนบ่อยากลงน้ำเด้ จะว่าดึงแหไปมันสิได้บ่นั่น ดึงไปดึงมาสุดท้ายแล้วก็ได้ลงน้ำคือเก่า บาดนี้ยายกับพ่อลุงกับเพื่อนคุณแม่ก็ได้เดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ บาดนี้สาวนุ่นกับบ่าวเปาก็เดินทางไปซื้อนมค่ะพี่น้องค่ะ นมน้องขุนเขาก็หมดเนาะ แต่ว่าตอนถ่ายรูป โอ้ ตอนถ่ายรูปพะนะ ตอนเดินทางกลับบ้านบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คาแต่เฝ้าลูกเนาะค่ะ บาดนี้ก็จะจั่งใดเนาะพี่น้องค่ะ จักยากจักง่ายจั่งใดบุ ข่อยก็บ่รู้คือกันเนาะ บาดนี้ตกแลงมาบ่าวเปาก็มาซ่อมรถอีกแล้วค่ะ ซ่อมอยู่เบิดปี บ่อยากจะพากย์ดอกพี่น้องค่ะ ข่อยละงึดหลาย เฮ็ดหม่องนี้มาเป็นหม่องซ่อมคักๆ ตอนนี้ซ่อมเวฟแม่นบ่ ปัจจุบันนี้ซ่อมหยังเจ้าฮู้บ่ ซ่อมรถคลิกอีกแล้ว โอ้ย ซ่อมรถคลิกกับรถเวฟจอดเถอเลยอยู่ในหม่องนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยละนาย สภาพเดียวกันเลย ข่อยบอกเลย เหลือแต่โครง จักเฮ็ดอีหยัง ซะแม่นอยากเป็นช่าง ข่อยว่าเจ้ามาเรียนผิดสายคักเนาะ คันแม่นเจ้าเรียนช่างคือสิรุ่งนี่ ข่อยว่า มักม้าง มักแกะ มักไง <laughs> มักวิจัย มักเรียนรู้ แม่นบ่ ช่างเปาน็อตเหลือนะคะ แม่นบ่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะเหลืออีกบ่ น้อยๆ จั่งซี้น่าจะครบอยู่มั้ง ข่อยว่า มานี่มื้อต่อมาค่ะ รถดำเฮาบ่ได้ออกงานแล้วเนาะ บ่าวเปาก็มาทำการล้างไว้ค่ะ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว งานเฮาก็จะมีน้อยนะคะ โอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย คุณแม่มาหาแม่ อัน อสม. ของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นได้แกงเห็ดมาฝากค่ะ เห็ดผึ้งขมเนาะ พู้นน่ะ เพิ่นพากันไปทำงาน อสม. เพิ่นแล้ว มานี่บ่าวเปาก็ล้างรถไปอยู่หั่นล่ะค่ะ ล้างรถดำเรียบร้อยแล้วก็มาล้างรถอีหยังนี่ รถคลิกเด้นี่ รถคลิกบ่าวเปาตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวมัธยมพู้นเด้นี่